1 2 3 สวัสดีนะครับทุกท่านนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com นะครับคำพยากรณ์ต่างๆเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิต ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์นะครับได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยนะครับ นะแล้วก็ช่องทางการติดต่อ นะเพิ่มเติมนะ ทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ใน LINE ใน Twitter นะ บริการด้านอื่นๆนะครับท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับ <coughs> โอเคมานะครับดูดวงชะตารายวันประจำในวันพฤหัสบดีนี้นะครับ 18 มิถุนายน 2563 แรม 13 ค่ำเดือน 7 ปีชวดวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะสำหรับผู้ที่ฝัน ในแรม 13 ค่ำ ความฝันในแรม 13 ค่ำความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอ นะครับถ้าคุณฝันอะไรแล้วเนี่ยก็จะเป็นผลดีเสมอในดวงชะตานะ สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดี แม่ เอา นุ่งผ้าก่อนนุ่งผ้าในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่วันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดี จะมีโชคลาภ นะครับ โอเคมาถึง เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อน เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ 12นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยเต็มไปด้วย อุปสรรคความลำบากนะท่านจะต้องจัดการทุกอย่างด้วยความระมัดระวังรอบคอบหรือไม่ควร นะครับถ้าท่านเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคเนี่ยให้ถอยกลับมาตั้งหลักก่อน แล้วก็ทบทวนในสิ่งต่างๆถึงจะดี ในด้าน สิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้จะสำเร็จได้ยาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรู้จักประมาณตนนะ ความรักในช่วงนี้จะต้องใช้ความอ่อนน้อมนะครับและความอดทนจึงจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะพบกับอุปสรรค ปัญหามากมายขอให้ท่านอดทนและรอคอยเลือกจังหวะที่ดีๆ นะครับ แล้วก็ในด้านการงานยังไม่สามารถหางานทำได้ทันทีต้องรออีกสักระยะหนึ่ง คะแนนสอบของท่านในวันนี้ถือว่า ค่อนข้างดี นะครับแต่ก็สามารถสอบผ่านได้นะถ้าคุณจะสอบ อะไรก็แล้วแต่ ครับ มาถึงดูดวงตามวันเกิดในวันพฤหัสบดีคนที่ไม่ดีก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ ระมัดระวังเรื่องเสียหายต่างๆมีปัญหาอุปสรรค โน่นนี่นั่น นะครับแต่มันก็ไม่ดีนะในดวงชะตาของคุณก็ให้ระวังในวันนี้ คนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จนะครับเกิดความเป็นมงคลที่ดีและได้อย่างรวดเร็วด้วยนะ ฟับปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับ มีโชคลาภปั๊บเข้ามาเต็มหน้าเลยนะ โชคลาภของคุณ นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์คนเกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณจะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดี เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยรวมถึงมรดก ดาวพระจันทร์อยู่ที่ไหนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เงินนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเจ้าชะตาจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ คนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีได้รับการช่วยเหลือ นะพบมิตรที่ดีนะครับ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคุณจะมีความรู้ความสามารถวิชาการแม้กระทั่งคนรอบข้างหรือสังคมที่คุณคบหาอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นสังคมซึ่งเป็นนักวิชาการ นะครับหรือเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้จุกจิก เจ้าระเบียบ นะ เจ้าระเบียบนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะคุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ สามารถขยับขยายได้นะครับ คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะเกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิด ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ สีให้เว้นสีม่วงสีม่วงไม่ดีนะในวันนี้สีที่ดีประจำวันก็จะมี สีแดงนะครับสีแดงสีบานเย็นแล้วก็ สีเขียวได้ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ เป็นทิศที่ดีประจำวันนี้ นะครับในวันนี้ยังไงก็ถือว่าดีนะพยายามสวดมนต์ไหว้พระ นะครับปฏิบัติธรรมก็เป็นมงคลในดวงชะตา มาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ ก็ จะมีอิทธิพลของดาวพระจันทร์ย้ายราศีนะครับ ดาวพระจันทร์จะย้ายเนี่ยเวลา 12:10 น.จันทร์ก็โคจรเข้าสู่ราศี พฤษภตำแหน่งเป็นมหาอุด มหาอุดคือวาสนาสูงส่งทำอะไรก็มักจะประสบผลความสำเร็จ สมหวัง นะครับดวงชะตาใครซึ่งมีมหาอุดเนี่ยมักจะขึ้นเร็วลงเร็ว นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในการใช้ชีวิตของคุณนะต้องทำโดยความไม่ประมาท ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามมาก นะครับถ้าเป็นผู้ชายก็มักจะมีเรื่องหยุมหยิมนู่นนี่นั่น ในการติดต่อต่างๆคุณจะต้องวางแผนต้องเตรียมการให้ดีเพราะเป็นโจโรแห่งฤกษ์ นะครับคุณจะต้องมีไหวพริบปฏิภาณต้องรู้เท่าทันคน นะต้องเก่งนะต้องวางแผน นะครับเป็นการดีนะแต่ไม่ใช่โจรนะคนละอย่างนะ บางคนบอกว่าโจโรเลิกฉันต้องเป็นโจรใช่ไหมไม่ใช่ นะครับ โอเคอันนี้ปรากฏการณ์ประจำวันนี้นะครับ มาถึงดูดวงชะตาตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็ว มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวเสาร์การงานวันนี้ไม่ค่อยดีนะ ระมัดระวังเรื่องเสียหายมีปัญหาอุปสรรค โน่นนี่นั่นนะ ในด้านการเงินของคุณนะครับก็มีโอกาสที่ดีก็จะมีรายได้เข้ามา ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน แต่ว่ามันเป็นหนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ในด้าน ความรักของคุณ นะ ถ้าคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสนะคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี นะครับ ชาวราศีเมษใบแรกได้ฟ้า Wheel of Fortune นะครับวันนี้โชคชะตาเข้าข้างคุณนะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้วยนะครับนะ ต่อมาชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับมีโอกาสได้เงินนะ วันนี้คุณก็จะได้เงินนะผมดีจริงๆเลย ได้เงินบ่อยซะเหลือเกิน นะ แล้วก็ในด้านการงานนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยยังอยู่ในภพกดุมภะคุณได้เงินจากการงานนะวันนี้คุณก็จะมีความรับผิดชอบในการทำงานดีนะครับ ชาวราศีพฤษภวันนี้คุณได้ฟ้าบ1ดาบ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นระมัดระวังคำพูดด้วย นะในดวงชะตาของคุณนะครับ หรือ วันนี้คุณก็จะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจด้วยนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้คุณก็ จะมีความสุขดีนะในครอบครัว ญาติพี่น้องนู่นนี่นั่นวันนี้ก็จะมีโชคลาภเข้ามานะครับแต่พบมิตรที่ดีได้รับการช่วยเหลือ นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ความรักของคุณก็ต้องระมัดระวัง พยายามประคับประคองความรักของคุณให้ดีนะครับ ชาวราศีเมถุนวันนี้ได้ฟับ The Star ค้นคว้าคว้าดาว เพราะฉะนั้น คุณจะต้องมีความหวังมีศรัทธา นะครับ ถ้าคุณมีศรัทธาแล้วยังไงคุณก็จะประสบผลความสำเร็จนะครับ มีโชคลาภ ต่อมาชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยนะก็เป็นปฐมเกณฑ์ดาวจันทร์เข้ามาก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็เป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ ในด้านการงานของคุณเนี่ยนะดาวอังคารเนี่ยอยู่สู่พระ คุณก็จะประสบผลความสำเร็จวันนี้ขอให้คุณขยันให้เต็มที่ นะก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ มีอะไรอีกไหม ชาวราศีกรกฎวันนี้ได้ฟอบ7ไม้เท้านะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะวันนี้ก็จะมีเรื่องราวอะไรมากมายหลายอย่างเข้ามานะครับ ประดังประเดเข้ามาคุณก็ต้องสู้นะด้วยตัวคุณเองเท่านั้นถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับ หวังพึ่งคนอื่นไม่ได้นะ ต่อมาชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์วันนี้นะครับ ในด้าน การงานเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรมั่นคง วันนี้เครดิตทางด้านการงานคุณดีไม่ได้มีปัญหาใดๆ การเงินเนี่ยนะครับกดุมภะยังอยู่ในภพลาภะ ก็จะมีโชคลาภทางด้านการเงิน ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดี ได้รับผลประโยชน์ นะในด้านความรักระมัดระวังปัญหาคนรักคู่ครองเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ ชาวราศีสิงห์วันนี้ได้ฟอบ2เหรียญ ดวงชะตาคุณนะ ก็ต้องระมัดระวังนะ การเงินมักหมุนไม่ทัน นะครับ คุณคิดว่าทันแล้วสุดท้ายมันก็มีปัญหา ก็ต้องมีแผน1แผน2เข้าไว้ นะครับ แต่สุดท้ายคุณก็จะได้เงินแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับ ต่อมาชาวราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันนะครับ ดาวประจำตัวยังอยู่ในภพกรรมะ การงานของคุณก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี ถ้ามีปัญหาอะไรแล้วเนี่ย ก็สามารถแก้ไขได้ นะ การเงินคุณวันนี้ก็มั่นคงนะ ทำธุรกรรมก็ผ่าน นะประสบผลความสำเร็จนะครับเครดิตก็ถือว่าดีด้วยเช่นกันนะ ชาวราศีกันวันนี้ได้ฟอบ The Magician นะครับดวงชะตาคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทำงานอะไรได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน นะ ต่อมาชาวราศีตุล ราศีตุลความรักของคุณไม่ค่อยดีในช่วง2วันครึ่งนี้นะครับ แต่การงานที่คุณติดต่อดีลงานกับต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่ามีความมั่นคง เพราะโดยตำแหน่งเป็นมหาอุดถ้าคุณดีลงานต่างประเทศหรือ ต่างจังหวัดก็ได้ นะก็ถือว่าดีนะครับ การเงินมีเกณฑ์การรายจ่าย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะแต่วันนี้คุณอาจจะมักจะขี้เกียจไปบ้าง นะครับ คนรักคู่ครองก็เป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินนะชาวราศีตุลวันนี้ได้ฟอบ8ดาบนะชาวลัคนาราศีตุลวันนี้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับนะแล้วก็การค้ำประกันนี่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคดีความด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกนะในดวงของคุณเนี่ยการงานเนี่ยกรรมะมรณะงานคุณก็มักไม่ค่อยนิ่งนัก แต่ถ้าคุณติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็มีโอกาสนะในดวงชะตาแต่ก็ไม่ค่อยที่จะโดดเด่นเท่าไหร่นัก การเงินพฤหัสบดีอยู่ในภพสัจจะมีรายจ่ายกับสังคม เพื่อนฝูงนะครับหรือภาษีต่างๆนะ มีโอกาสได้พบเพื่อนเก่าๆด้วยนะครับ ชาวราศีพิจิกวันนี้ได้ฟับ เดอะมูอาแม่1ถ้วย วันนี้คุณก็จะมีโอกาสจะมีโชคลาภเข้ามามีลาภลอยได้กินของอร่อยๆนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูนะ ดาวจันทร์เนี่ยปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันอยู่ไกลตัว นะครับไม่ได้มีปัญหาต่อสิ่งใดถ้าคุณมีปัญหากับคนรักคู่ครองวันนี้สามารถปรับความเข้าใจกันได้ ด้วยดี นะครับการเงินต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ชาวราศีธนูวันนี้ได้ฟอบ The High Priestess นะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์นะครับระมัดระวังการเป็นเมียน้อยด้วยนะ ต่อมาชาวราศี มังกร ราศีมังกรนะครับความรักก็ถือว่าดีนะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆ แล้วก็ระมัดระวังมีดบาดกระดาษบาด จะมีปัญหา นะครับมีเรื่องระมัดระวังไว้ด้วย ในด้านการงานเนี่ยดาวศุกร์อยู่ภพปุตตะ นะครับวันนี้การงานของคุณเนี่ยก็ถือว่าดีนะ ชาวราศีมังกรวันนี้ได้ฟอบ 9ไม้เท้านะ ในดวงชะตาคุณเนี่ยรอคอยสิ่งใดอยู่ นะแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจมากนัก นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวราศี กุม ราศีกุมนะดาวประจำตัวก็อยู่ในภพปุตตะตัวเองก็หาสิ่งดีๆใหม่ๆให้กับดวงชะตาของคุณ การงานก็มาอยู่ในภพกระดุมพระได้เงินจากงาน นะครับวันนี้คุณขยันให้เต็มที่เลยนะมีโอกาสที่ดีในด้านการเงิน นะครับพอได้มาก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน แล้วก็ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวนะ ชาวราศีกุมวันนี้ได้ฟับ ราชินีถือถ้วยนะครับ วันนี้คุณก็จะมีโอกาสมีโชคลาภทางด้านการเงินการงานที่ดีได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน นะครับ ต่อมาชาวราศี มีน ราศีมีนวันนี้นะการเงินคุณนะครับวันนี้หาเงินได้เท่าไหร่เท่านั้น ก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดในเรื่องเงินเรื่องทองของคุณ นะครับส่วนในด้านการเงินนะดาวอังคารเนี่ย การเงินบอกไปแล้วนะครับส่วนในด้าน การงานของคุณนะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในภพลาภะ คุณก็มีโอกาสที่ดีในด้านการงานจะมีโชคลาภเข้ามานะครับในดวงชะตาของคุณ ชาวราศีมีนในวันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะญาติพี่น้องก็ดีนะครับ วันนี้คุณได้8ไม้เท้า ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเจรจาในด้านต่างๆธุรกิจก็เริ่มเติบโตดีขึ้น นะชาวราศี มีนนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของทั้ง12ราศี ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ